สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 17 ถึง 23 มีนาคมนะครับ 17 ถึง 23 มีนาคมเข้าสู่ปลายเดือนแล้ว เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันอังคารกับชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูว่าชาววันอังคารสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง 17 ถึง 23 มีนาคมนี้ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ชาววันอังคาร ชาววันอังคารสัปดาห์นี้มีเรื่องคิดเยอะมาก คิดหลายเรื่อง คิดหลายสิ่ง ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี อุปสรรคแอบเยอะเช่นกัน เหมือนต้องลุยต้องสู้ เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่าง ล้มแล้วก็ยังต้องสู้ต่อนะ ไพ่การทะเลาะวิวาท การมีปากเสียง ใช้คำนี้เลย ไพ่การทะเลาะวิวาท การมีปากเสียง ให้ใจเย็นๆหน่อยสัปดาห์นี้นะสำหรับชาววันอังคาร ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์ สิ่งที่เราเจอนะ ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเป็นไปตามบัญชาสวรรค์คิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอ ใครที่มีปัญหาเรื่องทะเลาะเรื่องคู่ชีวิตหรือคนรักเมื่อยังไงก็หนีกันไม่พ้นหรอกในช่วงนี้สำหรับชาววันอังคารนะ คู่เวรคู่กรรมต้องชดใช้กันต่อนะครับ และที่สำคัญถ้ามีเขาเรียกว่าขึ้นลงขึ้นศาลหรือปัญหาหรือโดนเอาเปรียบ สัปดาห์นี้นะชาววันอังคารได้รับความยุติธรรมได้รับการไกล่เกลี่ยแฟร์ๆแล้วไพ่ The Sun มาไพ่นี้คือดีที่สุด ในช่วงนี้นะรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดวงตกอับดวงไม่ดีเลยดวงสัปดาห์นี้จะดวงจะดีขึ้นทันตาเห็นนะทำอะไรก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ รวมทั้งลูกหลานบริวารอาจจะนำพานำโชคลาภอะไรมาให้ ก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันอังคาร ดูชาววันพุธกลางวันซิจะเป็นยังไงบ้าง พุธกลางวัน 17-23 มีนาคม 2567 นะ ดูซิช่วงนี้อึดอัดใจหนักใจนะชาวพุธกลางวันอึดอัดใจหนักใจทำอะไรก็รู้สึกยุ่งยาก ลำบากหัวใจให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเลือดเรื่องพวกโรคเลือดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจถ้าความรักให้ระวังรักซ้อนรักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีความรักนะถ้าเป็นคนโสดให้ระวังคนที่เข้ามาหรือคุณหลายใจเองก็เกิดขึ้นได้นะครับชาวพุธกลางวันแบกภาระอะไรหลายๆอย่างในช่วงนี้สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับผมมีผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเป็นชาวพุธกลางวันนี่แหละต้องวางแผนเองหรือคนที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจจะวางแผนอะไรบางอย่างในการทำงานหรือวางแผนชีวิตให้กันกับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยแต่สิ่งอีกความหมายหนึ่งรู้สึกปลงกับชีวิตในช่วงนี้นะครับชาวพุธกลางวันทำอะไรตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาไปต่อหรือพอแค่นี้ตัดสินใจให้เด็ดขาดเพราะสิ่งที่คุณเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดและไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มาอีกหมายถึงว่าคุณจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่สอบแข่งขันช่วงชิงอะไรแล้วก็ตามอุปสรรคจะแก้ไขได้ด้วยตัวมันเองหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือหรือหยิบยื่นโอกาสมาให้ก็เกิดขึ้นได้ชาวพุธกลางวันถือเรื่องราวดีๆเหมือนกันนะและการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวพุธกลางวัน